สวัสดีค่ะ วันนี้ก็เป็นวันสำคัญอีกแล้วนะคะ ที่น้องดาวจะมาสุ่มวันเกิดแจกของรางวัลในงานกิจกรรมค่ะ 20,000 Subscribe นะคะ ซึ่งรางวัลใหญ่ก็จะเป็นชุดหางนางเงือกสีเขียวนะคะ แต่ไม่ใช่ตัวนี้นะคะ น้องดาวจะตัดให้ใหม่พอดีไซส์ค่ะ รางวัลปลอบใจนะคะก็จะมีตุ๊กตาบาร์บี้พร้อม ชุดราตรีและชุดหางนางเงือกค่ะ แล้วก็ นี่เลยค่ะ นาฬิกานะคะ เป็นรูปน้องดาวเองค่ะ สีฟ้าด้วยนะคะ แล้วก็พวงกุญแจค่ะ ก็เป็นรูปน้องดาวเหมือนกันนะคะ ก่อนที่เราจะไปลุ้นรางวัลเราไปลุ้นวันเกิดกันก่อนค่ะ เหงาเหงา เดี๋ยวน้องดาวจะ random หมายเลขแรกก่อนนะคะ นั่นก็คือหลัก10ค่ะ เดี๋ยวเราไป random กันเลยค่ะ
Old MacDonald had a farm.
เอาละค่ะ เราได้หมายเลขแรกแล้วนะคะ นั่นก็คือหมายเลข1ค่ะ เดี๋ยวเราจะมา random เลขหลักหน่วยกันนะคะ ว่ามันจะออกมาเป็นหมายเลขอะไรค่ะ ถ้าพร้อมแล้วเราไปกันเลยค่ะ หมายเลขที่ออกนั่นก็คือ หมายเลข2ค่ะ เท่ากับว่าผลสุ่มออกมาเป็นวันที่ 12 นะคะ และรายชื่อผู้ที่เกิดวันที่ 12 อยู่ในนี้ทั้งหมดแล้วนะคะ เดี๋ยวเราจะมาจับรางวัลปลอบใจ พวงกุญแจ 5 รางวัลก่อนนะคะ
Old MacDonald had a farm. Old MacDonald had a farm.
ขั้นที่2นะคะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านต่อไปท่านที่3ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ท่านต่อไปนะคะนั่นก็คือท่านที่ 4 ค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อไปคือท่านที่ 5 นั่นก็คือท่านสุดท้ายแล้วค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ และรางวัลต่อไปนะคะนั่นก็คือนาฬิกา1 เรือนค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ต่อไปนั่นก็คือ น้องตุ๊กตาบาร์บี้แล้วก็ ชุดหางนางเงือกสวยๆนะคะพร้อมกับชุดราตรีสวยๆด้วยค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ แล้วก็มาถึงรางวัลใหญ่ของเรานะคะนั่นก็คือ ชุดหางนางเงือกสวยๆค่ะ ขอแสดงความยินดีด้วยนะคะ ขอแสดงความยินดีผู้ที่ได้รับรางวัลด้วยนะ คะสำหรับใครที่ไม่ได้ไม่ต้องเสียใจนะคะ เพราะน้องดาวยังมีกิจกรรมหน้าให้รออยู่ค่ะ กิจกรรม 30,000 sub ก็แจกชุดหางนางเงือกเหมือนเดิมนะคะ เพิ่มเติมนั่นก็คือ squishy จากร้านฟิลฟิล์มช็อปค่ะ น่าจะประมาณวันที่ 16 นะคะ ถ้าไม่มีอะไรผิดพลาด ผู้ที่ได้รับรางวัลกรุณาติดต่อรับรางวัล ภายในวันที่ 17 นี้นะคะ ถ้าเกินกำหนด น้องดาวจะไปจับฉลากรวมกับรางวัล ในกิจกรรม 30,000 Subscribe นะคะเทปนี้น้องดาวต้องลาไปก่อนนะคะ อย่าลืมแชร์ ไลค์ Subscribe และบอกต่อๆกันด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ บ๊ายบาย love love นะคะ น้องดาวขอ 50,000 Subscribe เร็วๆนะคะ ไทยแลนด์